อันนี้ชื่อร้าน
ไปทุกคน นี่
ก็เป็นอะไรเป็น TikToker
แซ่บทุกคน เจอสบายดีทุกคน ทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทยทุกคน อยู่ที่กรุงเทพมหานคร ตอนนี้ค่อยมาซื้อ ตำ เขาเอิ้นว่าตำเฮ้ย
ยำปูปลาร้า
ตอนนี้เรามาซื้อส้มตำปูปลาร้า บ่แม่นว่าตำหมูหุ่งเลย
เอาไทยเด้ไม่ใช่
<laughs> มาซื้อตำหมูหุ่งทุกคน ร้านน้อยๆข้างทางทุกคน มากับหมู่ หนึ่งคน แต่ว่า ลาวเป็นคนขี้อาย ลาวบ่กล้าเฮานำทุกคนเอ้ย เบิ่งสิให้เบิ่งบรรยากาศ ทางบ้านเขาทุกคน บ่ได้คือทางบ้านเฮาเลยทุกคน เบิ่ง น่ะทุกคน เบิ่ง หนทาง มันละแตกต่างกันกับบ้านเฮาแท้นะทุกคน นี่ก็คือฮ้าน ขายอันนั้นนำทุกคนนี่ ปีกไก่ มีปิ้งปลานำ
เท่าไหร่นะ 90
ถูกไหมอะ
สิเลย เอามาเบิ่ง เอามาเบิ่งดูเงินนะ
ร้านเธอเบียร์เหยือกนึง
พันแล้ว พันแล้ว 90 เดี๋ยวขอ
ฉันไปกินเบียร์วันนั้นน่ะล่อ 400
บ่เอาอีกบ่ เอาคนละอันไป
ปูปลาร้าเผ็ดกลาง
เอา เดี๋ยว เอาอันนี้
ของใคร
ปลา เผ็ดกลาง ใส่
นี่ทุกคน เราสิซื้ออันนี้ได้แล้วนี่ เอาบ่ เอาบ่ ยังอยู่ไกลๆ มันเป็นคนนะ
ทางโค้งเลยนะครับ
บ่ เอาลงมาเยอะ
ทางโค้งเลยนะครับ
หนูทำยูทูบ
มาทำยูทูบไง
ยูทูบเบอร์
อ๋อ เป็นยูทูบเบอร์
ที่ลาว
อ๋อ
นี่ทุกคน ซื้อเพิ่ม ซื้อนี้เลยเนาะ
เออ
แล้วซื้อเท่าไหร่ เพิ่มก็ได้ เป็นกี่บาท
เพิ่มอีก อันนี้คืนไปก่อน ประกันนี้ อร่อยแซ่บนะคะ
เดี๋ยวพ่อค้าก่อน พ่อค้า อันนี้พ่อค้าค่ะ
เอาไหมปลาแดก
ร้านอะไรนะ
ก็ FC จะมาซื้อไง
ตำแหลกแหกโค้ง
ตำแหลกแหกโค้งนะทุกคน
นี่ อันนี้โค้ง อันนี้ชื่อร้าน
ไปทุกคน ไปทุกคน
เอ๊ะ
ทุกคน วันนี้เฮากับซิเมอร์นี่ได้เลยทุกคน เฮา ຄືຢູ່ບໍ່ເຮີ້ຍ ກູແລ້ວນີ້ນະເຮີ້ຍ.
ຄືຢູ່.
ນີ້ ຕຳປູປາຮ້າ ຮ້ານ
ຕຳແຫຼກແຫກໂຄ້ງ.
ຕຳແຫຼກແຫກໂຄ້ງນະທຸກຄົນ. ເຮົາຊິເມືອກິນກັນຢູ່ ມາຊື້ ໂອ້ ນົກພິລາບ <laughs> ມາຊື້ກັບສາວສົ້ມໂອທຸກຄົນ. ສາວສົ້ມໂອເປັນຄົນຈັບກ້ອງ. ໄປຍ່າງທຸກຄົນ. เรามีตังค์เยอะนะ เราจะเลี้ยงเธอ เราจะเลี้ยงเธอ FC ສາມາດມາຫຼິ້ນນຳຂ້ອຍໄດ້ເດີທຸກຄົນ. ບໍ່ບອກວ່າຢູ່ເຊີ ບໍ່ບອກ.
ແລ້ວຊິບອກໃຫ້ໄປຫຼິ້ນນຳເຮັດຫຍັງ?
ບໍ່ບອກດອກ. FC ສາມາດສະໜັບສະໜູນໄດ້ເດີ ສະໜັບສະໜູນຂ້ອຍກັບສາວສົ້ມໄດ້ເດີ. ໄປຍ່າງມາທຸກຄົນ. ບ້ານຂ້ອຍນະ ທາງນັ້ນນີ້ກໍປູຢາງ ບ້ານແຕ່ເຮົາລະບໍ່ໄດ້ມີເດ້ແບບນີ້ນະທຸກຄົນເອີຍ. ຂາຍດີເລີຍນະ.
ໄຂ່ແກລ້ມ.
ຂ້ອຍມາວານນີ້ທຸກຄົນ. ນີ້ຮອດແລ້ວ ນີ້. ເງິນທອນ ນີ້ເຮົາຊິເອົາໄປເສີຈານ ແລ້ວກໍມາກິນກັນທຸກຄົນ. ທຸກຄົນ ມາຮອດແລ້ວທຸກຄົນ.
ทำไมอ่ะ
กินไม่ได้
เอาเลย กินเลย เอาเลย เอาเลย เอาเลย
อ้าว
ชอบกินปีก
มันไม่มีนะ
ไม่มี ไม่มี มันไม่มีไก่ไง ก็เลยซื้อปีกมาให้ เอ้า ไม่มีซื้อเลยนะ
ใครจ้างไปช่วย
ນີ້ທຸກຄົນ ຄົນ ຂ້ອຍອັນໄປຫິ້ວຜັກຊອຍອ້າຍເພິ່ນກ່ອນທຸກຄົນ ອ້າຍເພິ່ນບໍ່ມີຄົນຫິ້ວຜັກຊອຍ. ໄປ ມາຈັ່ງແກະເນາະ ຫຼືຊິແກະເລີຍບໍ່?
กินก่อน
อ้าว กินก่อนเหรอ
จะหิวไหมอะ
ยังไงก็ได้
เฮ้ย ไม่ได้ดิ กองทัพเดินด้วย
ทำ
กินก่อน กินรองท้องก่อน เดี๋ยวก็มากินใหม่ก็ได้
มาทุกคน
เดี๋ยวตลาดมันจะหมดเนี่ย ป่านนี้มันปิดไปหลายร้านแล้ว
เอาแล้วทำไมไม่ไปก่อนล่ะ
นั่นน่ะสิ
ไปก่อนก็ได้
ไม่ได้ เดี๋ยวน้องเขาอยู่เอง
ไม่เป็นไร
มันหลายอย่างนะเนี่ยมันเยอะมากเลยเนี่ยดูดิ
โห
ต้องสองเที่ยวแล้วมั้ง ไม่ถ้าว่ามีคนนั่งหลังจะได้มีคนหิ้วมาด้วย
โอเคได้
นั่งตรงกลางด้วยนั่งตรงกลางได้
มีข้าวเหนียวด้วยทุกคน นี่ อยู่พิมพ์บ่มีข้าวเหนียวด้วยทุกคน ขึ้นหอดข้าวเหนียวอยู่บ้านใจจอยทุกคนเอ้ย
เอากินกิน
คันมันเป็นข้าวไหม้คืออยู่บ้านเท่านี้โอเคเลยทุกคน อันนี้มันบ่แม่นข้าวไหม้เนาะมันบ่หอม
ปูเอตู้อะ
ดูทางนี้
ตาย กินข้อไก่อีกอะตาย
อะไรนะ
หลายอย่างนะ มันต้องซื้อเองชอบ
ทำไมวันนี้ซื้อของเยอะจัง
โอ้คนเท่าไหร่กู เห็นปลาพงมาส่ง30 ตัว นี่กะเพรา
โอ้
เอา มีแค่วันนี้วันเดียว
พรุ่งนี้ด้วย
ชม
ทำไมเยอะทำไม
กินนี่เลยบ่นี่นะ
วั นนี้จองโต๊ะสองที่นะ
อ๋อ อ๋อที่แบบอันนั้นลืมไปลืมไงลืมไง
ทุกอย่างพี่ก็ต้องจัดการไงน้องเอ้ย จะบ้าไอ้พี่ยังไม่ได้มานอนด้วย ก็
ชมจะได้อันตั้งทุกคน ยืมก่อนนะ
กินข้าวไก่สาวตัว
บ่มีขาตั้งทุกคนลืมขาตั้งมาแต่บ้าน บ่เห็น
ไปเร็วไปเร็ว กินเลยกินเลย พี่ต้องรีบแล้วมันยังเหลือมันหลายอย่าง
อ้าว
ไปช่วยถือสักรอบเดี๋ยวรอบหลัง
โอเคค่ะ
ทำไมอ๋อ
<laughs>
เอาพี่ไปรอบหนึ่งแล้วก็รอบหลังก็ค่อยไป
ฮะ
พี่ไปรอบหนึ่งแล้วรอบหลังค่อยไป
ไม่ใช่ ให้ไป ช่วยรอบแรกก่อน รอบหลังเผื่อได้
ไปนี่ปะ
กินก่อนกินรองท้องก่อน สองสามคำก็ยังดี
ทุกคนค่อยไปถือเครื่องกันเลย
เอาได้
นี่ทุกคนหลังจากที่เฮาแล้วเว้ยแล้วก็เฮาก็สิมากินข้าวก่อนทุกคนค่อยจนไปอาบน้ำแล้วทุกคนเธอหนึ่ง ข้าวกูใช่ปะ แม่คุณจะตอกมันได้นะ
ตอบพี่ แต่ก็แต่รู้เขาว่าน้อง
หัวหมูของนั่ง
มาทุกคน เอามาเวนซะกินน้ำกันนะ
เขาบ่เห็นอยู่ เขารับเข้ากูอ่ะ
โอ้ยจนลากนะ
เมื่อคืนนี้
เออแม่และพัดแม่และ อันอีตานเมื่อกี้มันบ่แซ่บ
เมื่อคืนนี้เมาเติบไปกินยังบ่ลง
ตานเมื่อกี้ แบบปิ้งไก่ห่อ ปิ้งไก่ห่อมัน
กินข้าว
เดือดสะ
ไม่บ่เข้ากล้องนำเพิ่นว่า
มาทุกคน
เอาบ่
<laughs>
ຄົນແປກແລ້ວນີ້ກະ
ຊອມເບິ່ງ ຊອມເບິ່ງ.
ຄັນຊິຊອມອັນນັ້ນກໍຈັບເຮົາເລີຍກໍໄດ້. <laughs> ລືມຂາຕັ້ງກ້ອງມາແຕ່ບ້ານ.
ໂອ້ຍ ຍັງໄມ່ໃຫຍ່ນີ້.
ມາ ມາ.
ຊ່ວງນີ້ກໍຢູ່ນີ້.
ຜູ້ຊິຫາແລ້ວຫີບ ຜູ້ຊິຫາແລ້ວຫີບຫາເດີ ອາລົມບໍ່ດີກໍ.
ດຽວໆ ອ້າຍຂໍເລື່ອນໄປສິ້ນເດືອນກ່ອນໄດ້ບໍ່?
ຖ້າສິ້ນເດືອນນີ້ມັນຊິຂຶ້ນລາຄານະ. ຖ້າສິ້ນເດືອນມັນຊິຂຶ້ນລາຄານະ.
ນີ້
ສິ້ນເດືອນນີ້ອ້າຍຊັອດແຮງ.
ນີ້ ແຊບບໍ່? ນີ້ ເຮລໂລ ຜູ້ສາວ ຊື່ແນວເລີຜູ້ສາວນະ ຊື່ແອນ ສາວແອນນະທຸກຄົນ ບັກງາມໆນີ້. ໂສດບໍ່? ໂສດເຫລອ?
ໂສດ ໂສດ
ໂສດທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເດ້ສະ ເຂວ
ເອົາອີກແລ້ວ
ອີເຂວ ແຊບບໍ່ສາວສົ້ມ?
ແຊບ.
ສາວສົ້ມແຮນປີ ເອີ ແມ່ນແຮນປີ. ເຂົ້າແລງເລີຍນະທຸກຄົນ ເຂົ້າກັນຫັ້ນນະ
ເຂົ້າເຊົ້າ
ຫ້ອງເຊົ້າເຂົ້າຊື້
ເຂົ້າເຊົ້າເຂົ້າສວຍ 3 ໂມງເຊົ້າ ເຂົ້າແລງ.
ຂອງເຮົາກິນແລ້ວຍົກ ໄປຫັ້ນກະຕອກນົມກ່ອງໜຶ່ງແລ້ວກະອັນນັ້ນ
ນົມ ຈານຊ່ວຍ.
ນີ້ທຸກຄົນ ຄຸນພໍ່ຕຳບັກຫຸ່ງສີມືເອື້ອຍເຂົາເດີທຸກຄົນ. ເພິ່ນຜູ້ແຫງເຂົາທຸກຄົນ. ສົ່ງ ຂ້ອຍຢູ່ ບໍ່ບອກ.
ດຽວຊິຖືກອຸ້ມເນາະ.
ບໍ່ບອກດອກ.
วันนี้สัญญากับตัวเองว่าจะไม่กินกาแฟ
อ้วนนะ บ่อยากกิน
อะไรกาแฟนะ อ้วน
บ่มักกินแน่ຫັ້นนะ บ่มักกินกาแฟอีหลี อย่างอื่นน่ะกินได้หมด ยกเว้นกาแฟ
มันอยู่นอน
ທຸກຄົນ ມື້ໃດວ່າງໆ ຂ້ອຍຈັ່ງຊິມາໄລຟ໌ສົດ ໃຫ້ທຸກຄົນຖາມ ຂ້ອຍບໍ່ໄລຟ໌ສົດແຕ່ເຫິງແລ້ວທຸກຄົນ.
ອາດຈະກິນ
ມີແຕ່ແນວຢາກກິນ ກິນລະ.
ເຊເວັ່ນມີແຕ່ມັນ ອາດຈະກິນແບບຕອນເຮົາເຮັດໃໝ່ໆຫັ້ນນະ ເຮັດມັນແບບມັນຢູ່ດົນໂພດ ແບບເຮົາທຳໄປເອງ ມັນບໍ່ຄັກ.
ເອີ ຄືບ້ານເຮົາ
ບໍ່ຄືບ້ານເຮົາແບບເຮັດແບບສົດໆ ມັນມີຈັກມືເລີຍແຕ່ວ່າ
ຂ້ອຍຊິຈັບມາເລີຍທຸກຄົນ. ແຊບບໍ່ສົມ?
ອ້າຍກໍຍິ້ມຢູ່ຄົນດຽວ.
ແຊບບໍ່?
ດຳເດ້.
ຄືດຳແທ້ວະ?
ມັນບໍ່ແມ່ນບ່ອນມັນ ຄົນກັບຜູ້ດຳແນ່ຊະ. ຢ່າເອົາມານະ ມັນດຳ ມັນດຳ ມັນດຳ.
ມັນບໍ່ເຫັນຈານມະຫຸ່ງຂ້ອຍແໝ. ມືດມາກເລີຍ. ບໍ່ກິນເຂົ້ານະ.
ຂ້ອຍກິນແລ້ວເດ້.
ແມງວັນຕະຕອມ.
ມືໃຫຍ່ເລີຍ.
ຂ້ອຍຕັດຜົມໃໝ່.
ຄືຢູ່ບໍ່ທຸກຄົນ?
ປູອີ່ຫຍັງວະ ເຂົາດອງປາແດກບໍ?
กูจะกินโต กูจะกินโต
อยากจะกินโต ที่ว่ากูไปซื้อแล้วนะ สกัดของอะไร
ทุกคน หลังจากที่เรากินข้าวอิ่มแล้วเราก็สิไปซื้ออะไร ซื้ออะไร
ซื้อน้ำ ซื้อน้ำ ซื้อน้ำ
น้ำอะไรเนาะ น้ำอะไรเนาะ
น้ำอะไรก็มีหมดเลย
ไป เราไปดูกันทุกคน ไป ຮ້ານอยู่ที่ไหน ຮ້ານอยู่ที่ไหน ทางนี้บ่
ทางบ่ ทางหน้า
ทางหน้าบ่
น่าจะไป
ไปทุกคน ไปกันเลย ไปทุกคน เราจะไปดูຮ້ານกัน
ຄືວ່າ
ตุ้ยเลยทุกคนนะ เยอะแยะ ยังไม่ นี่ทุกคนเบิ่ง ไม่มีตังค์ ບໍ່ ມີເງິນຢູ່ໃດ ເຈ້ສົ້ມຈ່າຍບໍ່? ເຈ້ສົ້ມຈ່າຍໄດ້. ກິນຫຍັງເກາະ? ທີ່ໂຊດາຄ່ະ. หนูเอาชาแอปเปิ้ลเขียว จับได้ไหมเนี่ย นี่ทุกคน
เขาทำยูทูบ
เป็นพี่น้องกันปะ หน้าคล้ายกันเลย
เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ หน้าคล้ายกันเลย
ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິມາຖ້າທຸກຄົນ ຖ້າໃຫ້ເພິ່ນເຮັດແລ້ວ ມາຊີມເບິ່ງທຸກຄົນ ລົດຊາດມັນຊິຄືກັນກັບຢູ່ບ້ານເຮົາບໍ່? ເບິ່ງທຸກຄົນ ເຈ້ສົ້ມ ເຈ້ສົ້ມໂອ ເຈ້ສົ້ມຈ່າຍບໍ່? ແມ່ນແລ້ວວະ?
ບໍ່
ທຸກຄົນ ເຈ້ສົ້ມແລ້ວແຫຼະທຸກຄົນ ມາຊີມ ມາຊີມ. ຍັງໄງເນາະ? ແຊບບໍ່?
ແຄມທາງທຸກຄົນເບິ່ງ ນີ້ ແຄມທາງ ມີແຕ່ລົດທັງໝົດທຸກຄົນເລີຍ. ຖ້າເບິ່ງຂອງຂ້ອຍທຸກຄົນ ຖ້າເບິ່ງ ຖ້າຊີມເບິ່ງ. ເປັນຫວັດຢູ່ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າກິນ ເງິນກໍບໍ່ມີ ຖ້າໝູ່ ຖ້າແຕ່ຕູດໝູ່ທຸກຄົນເລີຍ ຖ້າໝູ່ ອ້ອ ເສັດທຸກຄົນ ຖ້າມາຊີມເບິ່ງທຸກຄົນ ຂອງຂ້ອຍມັນຊິເປັນແນວໃດ ທຸກຄົນຖ້າເບິ່ງ. ຊີມເບິ່ງທຸກຄົນ
เขาเป็นอะไร เป็นติ๊กต็อกเกอร์เหรอ
ຢູທູບເບີ
ในยูทูบเหรอ เดี๋ยวจะกดติดตามให้สองครั้ง
สนับสนุนร้านด้วย
แซ่บทุกคน อร่อยมากเลย
ชื่อช่องอะไรอ่ะ
ອີຫຼ້າສາວພູໄທ.
ในยูทูบเหรอ
ມາ ມາຕຳກັນ ມາຕຳກັນ ນີ້
นี่เหรอ
ใช่ ใช่ ใช่
กดติดตามให้สองรอบเลย
ขอบคุณค่ะ ชื่อร้านอะไร ร้านอะไรนะ นี่ทุกคน ອັນ ຊື່ຮ້ານນະທຸກຄົນ ກາແຟນົມສົດຢູ່ຊິເລີ
ทำไมตัวจริงดูดีกว่า
ເຄຫະ ເຄຫະຮົ່ມເກົ້າ
ຢູ່ເຄຫະຮົ່ມເກົ້າ ມາຊື້ໄດ້ນີ້ທຸກຄົນ ແຊບໆ.
บ๊ายบาย
แซ่บบ่ แซ่บบ่ นี่ ทุกคน ຂ້ອຍຊິເຮັດວຽກແລ້ວທຸກຄົນ. ຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ຄລິບໜ້າຈັ່ງພໍ້ກັນໃໝ່. ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.